เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ก็ได้เวลาอาตมาพระนาธานมาพบมาเจอกับญาติโยมในกาลเวลาแห่งนี้ วันนี้อาตมาก็จะมาพูดเรื่อง คนพูดกับคนถาม คนพูดพูดได้แค่ครั้งเดียว แต่เราก็นำมาเก็บมาคิด เป็นร้อยร้อยครั้งก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าถ้าคนถามว่าจริงๆแล้วนะใครทำร้ายเรา ใครทำร้ายเรากันแน่ เป็นเพราะคนคนพูดหรือเปล่า หรือว่าคนที่เก็บไปคิด ในกรณีคนพูดกับคนถาม การเข้าใจผิดการตีความหมายมันก็ตีความหมาย ตาม บริบทของ อุปทานของแต่ละคนไม่ว่าคนพูดกับคนถาม ถ้าสื่อไม่ตรงกันแล้วมันก็ยากที่จะไป ในเรื่องเดียวกันได้ แต่ว่าเราก็มาสามารถแก้ที่ใจของเราได้ โดย กุศลจิต เริ่มจาก สร้างความยินดีมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน จะจบปัญหาไม่ว่าคนถามคนตอบคนพูด จะพูดไปในยะ ใดความหมายใด แต่จบที่ใจตัวเองจบด้วยสันติภาพจบปัญหาก็ไม่ได้เกิดข้อมูลที่ขัดแย้งจริตที่ขัดแย้งกัน หรือแม้จะจะขัดแย้งกันตาม หลักเหตุผล ตามหลักความน่าจะเป็นของแต่ละคน ที่กำหนดไว้ มันก็จบลงด้วยใจไม่ทุกข์เพราะว่า ต่างคนก็ต่างที่จะเรียนรู้ไม่ให้ไปเกิดในผลที่ ใจเป็นทุกข์ คนโง่จะพยายามบังคับให้คนอื่นมาเข้าใจเรา ส่วนคนฉลาดก็จะพยายามเข้าใจคนอื่นก่อน นี่เป็นคุณสมบัติของ กัลยาณชนที่จะ เข้าใจคนอื่นก่อนส่วน ปุถุชน ก็จะ ให้คนอื่นมาเข้าใจตนเอง ถ้าเป็นคนโง่แบบนี้ ก็ ชีวิตก็มีแต่ปัญหาและอุปสรรค นานาประการ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนโง่หรือคนฉลาด แต่ถ้าจะบังคับให้คนอื่นมาเข้าใจเรา เราไปบังคับใครไม่ได้ ไม่บังคับใครมาให้เข้าใจเรามากไม่ได้ เพราะว่า เขาก็ยังไม่เข้าใจตัวเขาเองสำหรับคนที่มีกิเลส แต่ถ้าเราหัดปฏิบัติศีล เรียนรู้สัจธรรมบ่อยๆ เราก็สามารถบังคับใจเราได้บังคับคนอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องบังคับบังคับโดยที่ไม่ต้องบังคับ เรียกว่าการกระทำมีค่ายิ่งกว่าคำพูด คนโง่ที่สุดอีกประเภทหนึ่งคือคนที่พยายาม จะบังคับให้คนอื่นเข้าใจตัวเอง คนโง่ไม่ว่าจะเป็นกี่ประเภท จะนำมาซึ่งความฉลาด ความฉลาดก็คือ ทำให้คนอื่นได้ ประโยชน์ ที่เรียกว่าเคร่งครัดที่ตนผ่อนปลนที่ตนคนอื่น เสียเปรียบที่ตนเองแต่หมู่กลุ่มได้เปรียบ ผลประโยชน์เข้าสู่ส่วนรวม กินน้อยใช้น้อยที่เหลือจุนเจือสังคม มีนรกเท่าไหร่ก็มีสวรรค์เท่านั้น เพราะสวรรค์กับนรกที่จริงมันคือตัวเดียวกัน สวรรค์กับนรกหรือสุขกับทุกข์มันคือพี่น้องฝาแฝดกัน มัน เป็นภาคของ ความขาวดำ ที่ตรงข้ามกันพร้อมที่เปลี่ยนไปได้เสมอ เช่นเราอยากกินไอติม นึกถึงไอติมถ้าไม่ได้กินมันก็ทุกข์แต่กินไอติมเข้าไปมันก็สุข กินเข้าไปเยอะๆสุขสุขสุขอัดเข้าไปอัดเข้าไป อัดเข้าไปเต็มที่ยัดเข้าไปไม่ได้เกิดเป็นทุกข์มาทันทีเห็นไหมจากทุกข์ จากสุขกลายเป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีนี่คือภาวะสวรรค์กับนรก หรือกินเข้าไปแล้วกินเข้าไปอัดเข้าไปแบบชูชกท้องแตกตายกลายเป็นนรกในทันที แต่ถ้าเราอยู่ในความพอดี ไม่ให้มันเป็นโต่งไปทางไหนไม่ให้ไปโต่งไปทางสุขทุกข์มากเกินไป ให้มันกลางๆไว้เราก็จะเดินเครื่องได้นาน ใช้ประโยชน์ในกายขันธ์ให้ได้นาน เป็นขุมทรัพย์ เพราะรับได้ถ้ารับไม่ได้กลายเป็น ขุมนรกทันทีขุมทรัพย์ที่รับได้ก็คือคำชี้ แนะคำติติงว่ากล่าวตักเตือน ก็จริงอยู่ที่ว่าคำว่ากล่าวตักเตือนติติงขุมทรัพย์นะมันเป็นอะไรที่ หาประโยชน์ได้มากกว่าคำชม แต่ว่าถ้า ติ ผิดกาลเทศะ ติโดยที่เขายังไม่อนุญาตเขาไม่มีศรัทธา คำตินั้นก็จะมาทิ่มแทงตัวเอง โดยฝั่ง ที่เราไปชี้ขุมทรัพย์เขาจะ รับไม่ได้หรือไม่มีศรัทธาไม่พอ ก็จะ กลับมาแสดงโทษ ให้เราได้เขาเรียกว่าขุมทรัพย์กลายเป็นขุมนรก ไปในทันที อาจจะลงมือด้วยการ กายกรรม ตอนแรกมันจะออกมาทาง มโนกรรมก่อนแล้วก็ออกมาทางกายกรรม วจีกรรม แล้วก็ลงไม้ลงมือกันในที่สุด เราต้องหยุดที่ตัวเองในการให้ขุมทรัพย์ใครเพราะฉะนั้นก่อนที่จะให้ขุมทรัพย์ใครก็ต้อง เช็คดูว่าเขาศรัทธาเรามากน้อยแค่ไหน รักมากก็เกลียดมาก รักมากก็แค้นมากเขาเรียกว่าอะไรทั้งรักทั้งเกลียด ก็ เหมือนสุขกับทุกข์นั่นเอง ถ้าไม่ได้สมใจมันก็เกลียด ได้สมใจ ถ้าได้สมใจมันก็สุข ถ้าไม่สมใจมันก็เกลียด ทางรักรักมากเท่าไหร่แค้นมากเท่าไหร่ จริงๆคนรักเนี่ย ไม่ได้รักใครหรอก รักตัวเองมากกว่า รักเพื่อให้คนอื่นมารักตัวเอง รักแฟนเพื่อให้แฟนมารักตัวเอง แต่ถ้าเราปล่อยปล่อยวางไม่ต้องรัก รักแบบ พี่น้อง รักแบบไม่เห็นแก่ตัว รักคือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พร้อมที่จะปล่อย นี่คือรักบริแบบบริสุทธิ์ ไม่รักไม่ชัง ไม่ชอบไม่ชัง ไม่รักไม่เกลียด มันก็จะพ้น จากวงจรของ ปุถุชนไปได้ ถ้าจะรักก็ต้องรักแบบเมตตา รักแบบอุเบกขา รักแบบพรหมชั้นสูง รักแบบบริสุทธิ์ เหมือนพระเยซูเห็นไหม รักได้กับคนทั้งโลก แต่ถ้าเรามีแฟนเราก็รักแฟนได้คนเดียวรักแบบกาม แต่ถ้ารักแบบ จิตใจเมตตากรุณาเราก็สามารถรักคนทั้งโลกรักแบบบริสุทธิ์ สุขเท่าไหร่ก็ทุกข์เท่านั้น เรียกว่าสุขทางโลกสุขแบบ โลกียะ สุขเพื่อหวังที่จะกอบโกย หวังที่จะ เอาสิ่งต่างๆมา สะสมให้ตัวเอง แต่ถ้าไม่ได้ ก็ทุกข์ เพราะว่าเราเสียไป เสียสมบัติไปเราก็ทุกข์มาก แค่นั้น แต่ว่าถ้าเป็นสุขแบบ ธรรมะสุขแบบโลกุตระ มันเป็นสุขแบบเบาสบาย ไม่ต้องรัก มาก ทุกข์มาก กลางๆ นี่เขาเรียกสุข โลกุตระ สุขแบบพุทธะ แต่เขาคงไม่มีทุกข์ทุกข์แบบพุทธะเนาะ เพราะว่าเราปรับให้มันเป็นกลางไปแล้ว ความเป็นกลางก็อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่โจทย์ ความเป็นกลางตาม มาตรฐานสังคมของพุทธะก็คือเป็นกลางเข้าข้างคนดี ถ้าเป็นกลางอยู่ระหว่าง ไม่ใช่ว่าอยู่คนดีสองเซนติเมตร คนชั่วสองเซนติเมตร อย่างนี้เป็นกลางแบบ รูปธรรม แต่นามธรรมคือ กลางแบบเข้าข้างความถูกต้อง ข่มคนที่ควรข่ม ชมคนที่ควรชม ท่านที่ ทำความดีแล้วก็ให้กำลังใจ กันบ้างพอประมาณ แต่ว่าไม่ได้ชมคนดีแบบเหลงหรือชมแบบรามก เราก็ ติคนที่ สมควรติเขาเรียกว่าชี้ขุมทรัพย์เพราะว่าถ้าไม่ติ ก็เป็นไปได้ที่ อาจจะสร้างความเสื่อมความ ทุกข์ให้กับสังคมโดยรวม ถ้าเราติ คนเดียวอาจจะไม่ไหวเราก็ติกันเป็นหมู่กลุ่มผ่านองค์ประชุมของหมู่กลุ่ม เพื่อสุขภาพที่ดี ก็ต้องทำจิตใจที่ดีอย่างจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนี้เป็นสำคัญ ถ้าจิตดีแล้ว กายก็จะตามมา แต่ถ้าเอากายนำ เอาความหล่อเท่สวย smart ฉาบทา อย่างผู้ชายเห็นผู้หญิงความสวยงามเนี่ยเข้าทางตา ก็หลง อยู่กันได้ไม่นาน ไม่เข้าเข้าใจต้นเหตุมันอยู่ที่จิตวิญญาณ การยอมกันเหมือนลิ้นกับฟัน อยู่อยู่ด้วยกันต้องยอมกันได้ ต้องปรับจิตปรับใจให้ได้ก่อน หยุดไว้ก่อน จนกว่าเราจะปรับ แต่งจิตเราได้ ให้มันเย็นลงแล้วค่อยพูด ก็ไม่เสียหายอะไร เรียกว่าคิดก่อนพูดก่อนพูดคำพูดเป็นนายเราหลังพูดเรา เอ่อเราล่ะเป็นลูกน้องคำพูด อ่ะวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ที่อาตมาจะต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ญาติโยมทุกคนเจริญธรรม